ครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับว่านี่เป็นหยกแท้หรือหยกเทียมนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วมือจับ เห็นไหมท่านคิดว่าท่านคิดว่า มันจะร้อนใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นหยกแท้มันจะไม่กินไม่อมความร้อนนะ มันจะกระจายความร้อนแล้วที่สำคัญถ้าเป็นหยก ที่ขุดมานานแล้วเก่าเนี่ยพอจับมันจะเย็นเลยนะไม่ว่ามันจะเจอไฟยังไงนะ นะ อ่า นี่คือเส้นผมนะอ่ะดูเห็นไหม กดไปเลยเนี่ยกดยังไงนะ ง่ายๆนะครับทดสอบว่าหยกแท้หรือหยกเทียมเห็นไหมแล้วนี่คือเส้นผมนะ นี่คือเส้นผมนะ เดี๋ยวพิสูจน์ให้หมดนะฮะ เพราะหยกทั้งหมดนี่เป็นหยกที่นำเข้าจาก พม่าทั้งหมดนะเห็นไหมฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ กันติดตามเรื่อยๆนะครับเราจะได้จำไว้นะเนื้อหาอันนี้จะเป็นหยกเขียวที่หายากนะครับก้อนหนึ่ง หลักแสนนะ ก้อนแบบนี้นะครับ นะฮะหลักแสนถึงหลักล้านนะครับเพราะเขาเอาไปทำหัวเนี่ย หัวหัวแหวนเนี่ยโอ้โห มูลค่ามากมายนะครับ อันนี้เป็นหยกที่หยกเขียวที่สวยที่สุดนะฮะ นะครับ